สวัสดีครับกรกต เกตุแก้วครับ อดีตหน่วยกล้าตายนินจา อดีต กองโจรพิทักษ์บัลลังก์ในยุคสงครามเย็นนะครับ วันนี้นะครับจะพูดในหัวข้อ วีรบุรุษกองขยะนักรบที่ถูกลืม มันคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง ในหน่วยทหารพรานจู่โจม ชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยนะครับ ผมจะพาก่อนที่จะเข้าเรื่องราวต่างๆขอลำดับเหตุการณ์ให้ฟังก่อนนะครับเพื่อความเข้าใจ ลัทธิคอมมิวนิสต์นะครับได้ขยายสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับมาก็นำโดยโซเวียตตอนนั้นนะครับก็เข้ามายึดประเทศเวียดนาม ซึ่งเวียดนามถูกแบ่งออกเป็นเวียดนามเหนือและเวียดนามใต้นะครับและก็เวียดนามเหนือนี่ทาง โซเวียตนะครับโซเวียตรัสเซียนี่แหละนะครับเป็นเจ้าลัทธิคอมมิวนิสต์ก็เข้าไปยึดครองก็มีการต่อสู้กันนะครับ ก็ ในขณะเดียวกันนะครับเวียดนามเหนือก็ส่งกำลังส่วนหนึ่งนะครับเข้ามายึดประเทศลาวนะครับ แล้วก็ยึดจะเข้ามายึดในประเทศกัมพูชาด้วยนะครับตอนนั้น ในประเทศลาวนี่ก็ ทาง รัฐบาลไทยนะครับก็ได้ส่งทหารเสือพรานของเรานะครับไป รบในประเทศลาวเพื่อสกัดกั้นไม่ให้คอมมิวนิสต์ ยึดประเทศลาวได้เพราะว่าถ้าคอมมิวนิสต์ยึดประเทศลาวได้คอมมิวนิสต์ก็จะบุกเข้ามาในประเทศไทยแล้วก็ยึดประเทศไทยต่อนั่นเองนะครับเราจึง ส่งทหารเสือพรานเราไปช่วยรบในประเทศลาวนะครับในขณะเดียวกันในประเทศไทยก็ มีแรงกดดันอย่างมากนะครับเพราะว่า พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยหรือว่าพคทเนี่ย ก็ได้ยึดประเทศไทยของเราถึงสี่สิบกว่าจังหวัดนะครับ พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยได้รับการสนับสนุนจากคอมมิวนิสต์สายจีน ก็คือเขมรแดงนะครับก็คือจากประเทศจีนนั่นแหละ เขาต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครองยึดประเทศไทยไปเป็นคอมมิวนิสต์เปลี่ยนแปลงระบบการปกครองไปสู่ระบบคอมมิวนิสต์นะครับ ในเวลาต่อมานะครับประเทศไทยของเราสี่สิบกว่าจังหวัดนี้ก็ถูก พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยนี่เข้ายึดเป็นพื้นที่สีแดงกว่าสิบกว่าสี่สิบจังหวัดนะครับเรียกว่าพื้นที่ในป่าเขา ในชนบทนะครับมีแต่เสียงปืนเสียงระเบิดทั้งกลางวันและกลางคืน เป็นการยิงต่อสู้กันระหว่างพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยก็คือคนไทยเรานั่นแหละครับที่ต้องการจะยึดประเทศไทยเปลี่ยนแปลงการปกครองไปเป็นคอมมิวนิสต์ โดยตั้งพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยขึ้นมานะครับแล้วก็ เอาไปปลุกระดมมวลชนตามหมู่บ้านต่างๆในชนบทห่างไกลนะครับ ก็ให้มาเป็นแนวร่วมเพื่อที่จะยึดประเทศไทย โดยโฆษณาว่าทุกคนจะเสมอภาคนะครับจะไม่มีคนจนไม่มีคนรวยทุกคนจะเสมอภาคมีอยู่มีกินนะครับ ก็ ทำให้คนไทยเราจำนวนมากก็หลงเชื่อแล้วไปเป็นแนวร่วมไปเป็นมวลชนของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ นะครับ ตอนนั้นนะครับประเทศไทยเราเนี่ยทหารเราก็ยังมีไม่มีไม่มากเท่าไหร่นะครับเรียกว่าเกิดการสู้รบกันสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับดังเสียงปืนเสียงระเบิดดังทั้งกลางวันกลางคืน อยู่ทั่วประเทศเรียกว่าทุกหย่อมหญ้านะครับ พอในปี สองพันห้าร้อย ยี่สิบเอ็ด นะครับ ประเทศไทยเราตอนนั้นย่ำแย่แล้วนะครับประเทศลาวก็ถูกคอมมิวนิสต์ยึดไปเรียบร้อยประเทศเขมรก็มีคอมมิวนิสต์เข้ามา เขมรแดงก็เข้าไปยึดประเทศเขมรแล้วก็แล้วพยายามที่จะบุกรุกประเทศไทย ทางรัฐบาลไทยขณะนั้นพลเอกเปรมติณสูรานนท์ก็เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ ก็ได้ปรึกษาหารือกับผู้นำเหล่าทัพนะครับทางกองทัพไทยก็มีการ มี ความคิดเห็นว่าต้องตั้งหน่วยรบกึ่งทหารหรือว่าหน่วยรบนอกแบบขึ้นมา เรียกว่าทหารพรานจู่โจมปฏิบัติการพิเศษแนวชายแดน นะครับ มีชื่อรหัสว่าชคห้าหนึ่งสาม ในเวลาต่อมาก็มีที่มีที่ตั้งอยู่ที่ค่ายปักธงชัย อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานั่นเองนะครับ โดยหน่วยนี้จะไม่ขึ้นต่อกองทัพภาคหนึ่งภาคสองภาคสามภาคสี่นะครับไม่ได้ขึ้นต่อกองทัพภาคใดเลย แต่เป็นหน่วยรบหน่วยเดียวที่ขึ้นตรงกับสปกทบสามหนึ่งห้ามีภารกิจในการรบเท่านั้น ส่งไปรบทั่วประเทศเพื่อปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะครับ ตอนนั้นทหารพรานจู่โจมค่ายธงชัยของเราก็ถูกส่งไปรบเหนือใต้ออกตกไปทั่วได้รับเขาโค้งเขาค้อไปลุยมาหมดนะครับ ก็รบกันดูเดือดเลือดพล่านยาวมานะครับ ทหารพรานของเรานะครับถ้าท่านเห็นภาพปกที่ผมให้ดูนะครับเป็นทหารพรานอดีตทหารพรานจู่โจมกองร้อยเก้าสองศูนย์ ฉายาอินทรีเหล็กนะครับก็ไปรบด้วยกันในสมรภูมิเขาค้อนะครับเขาก็ไปรบที่เขาค้อมานะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็กลายเป็นคนเร่ร่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลำดับเหตุการณ์ว่ามันไปยังไงมายังไงนะครับ ซึ่งทหารพรานจู่โจมชคห้าหนึ่งสามค่ายธงชัยเป็นหน่วยรบ หลังจากที่รบกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์มายาวนานหลายปีนะครับเมื่อผกคหรือว่าผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เนี่ยพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยนี่สู้ไม่ได้ก็ยุบตัวลง เพราะว่าการทำงานสมัยนั้นนะครับ ด้านการเมืองเราก็มีคำสั่งที่ หกสิบหกทับสองสาม นะครับให้ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เข้ามามอบตัวโดยไม่มีความผิด แล้วก็ในป่าในเขานะครับ ก็ให้ทหารพรานของเราทหารพรานจู่โจมค่ายธงชัยเนี่ยก็มีหน้าที่ในการเข้ากวาดล้างโจมตีอย่างเด็ดขาด คนไหนที่ไม่ยอมกลับตัวกลับใจก็ส่งกลับบ้านเก่าส่งไปเกิดใหม่อย่างเดียวนะครับ ทำให้ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์อยู่ไม่ได้นะครับ เมื่ออยู่ไม่ได้นะครับก็เข้ามามอบตัวเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย เมื่อเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยแล้วเขาก็ได้รับการดูแลจากรัฐบาลอย่างดีเลยนะครับได้เงินคนละ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทได้ที่ดินทำกินนะครับ รัฐบาลเอาใจใส่ดูแลจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ในขณะเดียวกันทหารพรานจู่โจมชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยก็ไปรบทั่วประเทศนะครับขึ้นเหนือใต้ออกตกลงภาคใต้ก็รบกับโจรจีนคอมมิวนิสต์มาลายารบกับขบวนการโจรก่อการร้ายรบกับ วี อาร์ เอ็น รบกับโจรพูโล นะครับขึ้นไปทางภาคเหนือก็รบกับขุนสาวาแดง รบกับผกค นะครับ สถาปนาความมั่นคงตามแนวชายแดนทางภาคเหนือเรียบร้อย มาทางภาคตะวันออกก็รบกับ ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ตอนที่ยังไม่หมดนะก็รบกับทหารเวียดนามที่ลุกล้ำอธิปไตยรบกับเขมรแดง รวมทั้งมาทางภาคอีสาน ก็เช่นกันนะครับรบกับทหารเวียดนามที่รุกล้ำอธิปไตย นะครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์พวกนั้น เราก็ได้รบทั้งผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ นะครับรบกับเขมรแดงรบกับพวกทหารเวียดนามที่ลุกล้ำอธิปไตย เราก็รบกันมายาวนานนะครับ ทุกสมรภูมิที่เราไปรบเราได้เอาเลือดเอาเนื้อเอาชีวิตเข้าไปแลกไว้ เราเจ็บเราตายมากมายในสมรภูมิ ทุกสมรภูมิเราแลกมาด้วยชีวิตด้วยความพิกลพิการและเลือดเนื้อของพวกเรา ทหารพรานจู่โจมชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยรบมา ตั้งแต่ตั้งค่ายปักธงชัยขึ้นมาตั้งแต่ตั้งหน่วยทหารพรานจู่โจมชคห้าหนึ่งสามขึ้นมาในปีสองห้าสองหนึ่ง และหน่วยของเราก็ถูกยุบลงในปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ โดยเขาให้เขาให้เหตุผลว่าเราเป็นหน่วยรบเมื่อไม่มีสนามให้รบแล้วเขาก็ยุบกำลังลงมา แต่เป็นที่น่าเหมือนฟ้าเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางดวงใจของพวกเรานะครับ เพราะว่า เมื่อไม่มีสนามรบแล้วเขาก็ยุบหน่วยของเราลงมา พอยุบลงมาไม่มีบำเหน็จไม่มีบำนาญไม่มีเงินใดๆให้ทั้งสิ้นทุกคนก็กลับไปบ้านของตัวเองนะครับไปทำมาหากินตามวิถีชีวิตของแต่ละคน ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พวกเราเป็นคนยากคนจนที่อาสาไปรบเพื่อประเทศชาติไม่มีบ้านก็เยอะนะครับไม่มีบ้านไม่มีที่อยู่ที่กิน นะครับบางคนก็ไม่มีครอบครัวมีแต่ไปรบไปรบไปรบนะครับจนอายุ ค่อนคนแล้วนะครับ ไม่มีบ้านไม่มีอะไรอยู่นะครับอย่างเช่นภาพปกนะครับคือทหารพราน จู่โจม กองร้อยเก้าสองศูนย์นะครับที่ไปรบด้วยกัน ทุกวันนี้เขากลายเป็นคนเร่ร่อนนะครับซึ่งตอนหลังๆนะครับ หลังจากที่ ยุบหน่วยเราลงมาไม่นานเท่าไหร่เราก็ได้มีข่าวมาเรื่อยๆเรื่อยๆว่า เดี๋ยวก็มีข่าวว่าทหารพรานนะครับมีคนนอนตายอยู่ใต้สะพานลอยในกรุงเทพก็หลายครั้งนะครับ แต่พอไปดู ตรวจดูปรากฏว่ามีบัตรทหารผ่านศึกเป็นอดีตทหารพรานจู่โจมชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัย เป็นทหารผ่านศึก ต้องมาตายข้างถนนต้องมาเร่ร่อนต้องมาหาเก็บขยะขายเก็บขยะประทังชีวิตไปวันๆ อันนี้คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงนะครับ เราก็สะท้อนเพราะว่ารัฐบาลไม่ได้ดูแลเขากลับไปดูแลคอมมิวนิสต์ หรือว่าผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่เข้ามาเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย ที่ ตอนหนึ่งครั้งหนึ่งเขาเคยที่จะล้มล้างสถาบันล้มล้างกษัตริย์ล้มล้างยึดประเทศไทยเปลี่ยนแปลงการปกครองไปเป็นคอมมิวนิสต์ แต่รัฐบาลทุกรัฐบาลกลับดูแลเขาเป็นอย่างดีจนทุกวันนี้ แต่พวกเราตรงกันข้ามนะครับ แม้วันนี้พวกเราก็ยังอยู่กันแบบอนาถาพวกเราก็อายุกันมากแล้วก็ เสียชีวิตเจ็บตายกันไปทุกวันทุกวันทุกวันทุกเดือนนะครับเดือนละหลายคนเหมือนกันนะครับ <coughs> ซึ่งทหารพรานจู่โจมชคห้าหนึ่งสามค่ายปงชัยเนี่ยเป็นหน่วยรบ และก็มีกำลังพลถึงสามสิบสองกองร้อย ไม่ว่าจะรบกับคอมมิวนิสต์นะครับหมดจากหมดอยู่คอมมิวนิสต์ก็มารบกับผู้ก่อการร้าย เวียดนามนะครับที่ลุกล้ำอธิปไตยรบกับเขมรเฮงซัมรินนะครับ เราก็ไปลุยทุกสมรภูมิเราจะต้องอยู่หน้าเราจะต้องเป็นหน่วยที่เรียกว่าเจาะทะลุทะลวง อยู่หน้าเขาเสมอนะครับ งานใหญ่ๆงานสำคัญสำคัญที่หน่วยอื่นทำไม่ได้ ขอให้บอกพวกเรานะครับพวกเรานี่จะขึ้นอยู่หน้าตลอด นะครับ แต่ ผลลัพธ์หลังจากที่มีการยุบกำลังลงเพราะว่าไม่มีสนามให้เรารบแล้ว กลับพวกเราถูกลอยแพนะครับ ถูกลอยแพจนทุกวันนี้นะครับ พวกเราเนี่ยครับผมก็พยายามนะครับไปเห็นเพื่อนๆอย่างภาพปกคนนี้นะครับ ทุกวันนี้ก็เร่ร่อนอยู่ตามถนนเดินนอนข้างถนนนะครับนอนตามวัดบ้างตามข้างถนนบ้างเดินไปเดินมา เพราะว่าเขาไม่มีครอบครัวพ่อแม่ก็เสียชีวิตหมดลูกเมียก็ไม่มีสมัยก่อนที่ไปรบกันน่ะ พวกเราส่วนมากจะไม่ไม่เอาลูกเอาเมียนะครับเพราะว่าคิดว่า ไปตายไปรบนะไม่รู้จะตายวันไหนเพราะมันคือสนามรบ ไม่อยากให้ครอบครัวมีปัญหาไม่อยากให้ครอบครัวเนี่ยห่วง ไม่อยากให้ ลูกหลานที่ลูกเต้าลูกเต้าที่เกิดมาเนี่ยไม่มีพ่อพวกเราคิดแบบนั้น ชาตินี้ขอพลีชีพเพื่อชาติขอรบเพื่อแผ่นดินไทย เพื่อปกป้องสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับผมคนหนึ่งที่คิดแบบนั้น เราก็ไม่ได้สนใจเรื่องอนาคตว่าจะมีจะจนนะครับ วันๆเนี่ยขอแค่ ทำเพื่อชาติไปรบเพื่อชาติปกป้องผืนอธิปไตยรักษาแผ่นดินไว้ให้ลูกหลานได้อยู่ พวกเราจึงมีการตายในสนามรบ ค่ายปักธงชัยตั้งแต่ตั้งมานะครับ ตั้งหน่วยมาตั้งแต่ปีหน่วยทหารพรานจู่โจมชคห้าหนึ่งสามเนี่ย ตั้งขึ้นมาในปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สองห้าสองหนึ่ง ยุบตัวในสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม พวกเราเสียชีวิตในสนามรบสามร้อยยี่สิบห้านาย บาดเจ็บพิการอีกมากมาย นี่คือเรื่องราว เรื่องจริงยิ่งกว่านิยาย นะครับ ปกติพวกเราจะไม่คิดอะไรมากผมก็จะพยายามไม่คิดอะไรมากนะว่าเออช่างมันเถอะเราทำเพื่อชาติ คิดแค่นี้ แต่เมื่อมันมีช่องว่างให้เราเห็น เราก็อดคิดไม่ได้ว่าเอ๊ะทำไม ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ผกคเนี่ย ที่เราไปรบกับพวกเขาที่เขาต้องการยึดประเทศไทยเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ย ทำไมรัฐบาลถึงดูแลเขาดี ทั้งที่เขาเป็นคนที่จะต้องมาเปลี่ยนแปลงการปกครองยึดประเทศไทย ไอเราที่รบเพื่อปกป้องสถาบันปกป้องแผ่นดินไทยทำไมรัฐบาลไม่ดูแล พวกเราเกิดคำถาม นะครับ ก็จนป่านนี้นะครับพวกเราก็ยังอยู่กันแบบไม่มีบำเหน็จไม่มีบำนาญหากินไปตามยถาตามวิถีชีวิตของแต่ละคนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในวัยที่เรียกว่า เลยเลขหกนะก็เลขหกเลขเจ็ดแล้วไปแล้วนะครับเลขหกกว่าเลขเจ็ดกันไปแล้ว นักรบรุ่นนั้น แต่ ไม่ว่ารัฐบาลยุคไหนสมัยใด ไม่เคยมีเลยนะครับที่เขาจะคิดถึง ทหารพรานจู่โจมชคห้าหนึ่งสาม เขาไม่มีบำเหน็จไม่มีบำนาญไม่มีเงินบำอะไรให้เลยนะครับ เราได้แค่บัตรทหารผ่านศึกชั้นที่สามชั้นที่สี่ เป็นเพื่อการันตีว่าเราได้รบเพื่อประเทศชาติ แค่นั้นเองเป็นแค่ความภาคภูมิใจในขณะเดียวกันปากท้องก็ยังหิวโหย นะครับ เห็นเพื่อนๆตายข้างถนนเห็นเพื่อนๆนอนข้างถนน นักรบด้วยกันมันก็มีความเจ็บช้ำนะครับเจ็บปวดสุดที่จะบรรยาย นะครับ เรายังมีความยากลำบากจำนวนมากนะครับ ก็มีการขอนะครับทำเรื่องขึ้นไปที่ทาง นายกรัฐมนตรีนะครับก็มีการยื่นหนังสือไปหลายรัฐบาลผ่านมาแล้ว ให้เขาช่วยเบินเงินผดุงเกียรติเดือนละ สามพัน เดือนละ สามพัน บาทแค่นั้นเองเราไม่ได้ขอมาก กี่รัฐบาลมาแล้วไม่เคยมีใครอนุมัติ ไม่เคยมีใครเหลียวแลมีแต่เขาขยี้กดขยี้ อ่าหนังสือที่เราเขียนไปลงตะกร้า อันนี้คือเรื่องจริง ท่านคิดว่ายังไงล่ะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงมีการเลือกตั้งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีรัฐบาลชุดไหน ที่เขาจะ ผลักดัน เงินผดุงเกียรติให้พวกเราบ้าง ขอแค่ใช้จ่ายเดือนละ สามพัน พอได้ซื้อกินประทังชีวิต ซ้ำตายนั่นแหละนะครับ แต่ก็เห็นลิบหลีเลือนลางเต็มทนนะครับไม่มีชุดไม่มีใครพูดถึงพวกเราเลยนะครับ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงนะครับทั้งที่ใช้งานเรานะครับแต่พวกเราไปด้วยใจนะครับผมก็ไม่เคยคิดเรื่องเงินเรื่องทองหรอกสมัยไปรบนะครับ คิดอย่างเดียวว่าตายก็ตายเพื่อชาติรักษาผืนแผ่นดินไทยไว้ให้ลูกหลาน รักษาสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ให้อยู่คู่ชาติไทย คิดแค่นั้น แต่ เมื่อ ออกมาแล้ว เป็นเพียงชายแก่คนหนึ่งที่ไม่มีคนรู้จัก เดินตามข้างถนนกันเต็มๆอย่างนั้นส่วนมากจะเป็นทหารพรานจู่โจมอดีตทหารผ่านศึกทั้งนั้นนะครับเป็นทหารผ่านศึกของเรา แต่ขาดการเหลียวแลจากรัฐบาลทุกยุคทุกสมัย นะครับ มัน เพื่อนที่เราเคยไปรบด้วยกันเราเคยกินข้าวด้วยกันเราเคยร่วมเป็นร่วมตายกันมา จำนวนมากนะครับ ที่อยู่อย่างยากลำบากไม่มีบ้านไม่มีช่องไม่มีที่อยู่ ไม่มีที่ดินนะครับ ที่ดินทำกินก็ไม่มี ที่จะซุกหัวนอนก็ไม่มีหลายๆคนต้องนอนเล่ร่อนเป็นเด็กเป็นคนเล่ร่อน เก็บขยะ ขายประทังชีวิต ไปวันๆอันนี้คือเรื่องน่าเศร้าจริงๆเรื่องจริง นะครับซึ่งตรงกันข้ามกับ ทหารผ่านศึกประเทศอื่นนะครับ ประเทศเกาหลีประเทศเวียดนามประเทศอเมริกาโอ้โหเขาดูแลเขาชื่นชมเขาเชิดชู เขามีการดูแลสวัสดิการ เพราะเขาถือว่าพวกนี้เป็นวีรบุรุษของชาติไปรบเพื่อชาติ แต่ตรงกันข้ามกับทหารผ่านศึกของประเทศไทย นะครับ แม้แต่จะทำรำลึกให้เป็นวันสำคัญของชาติวันทหารผ่านศึกเป็นวันสำคัญของชาติ เขาก็ยังไม่ทำเลยนะครับ แต่ประเทศอยู่ได้เพราะอะไรอยู่ได้เพราะทหารผ่านศึก ทหารพวกนี้ก็ต้องอาศัยพวกเขาต้องไปรบเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทย นะครับ ถ้าไม่มีทหารผ่านศึก ประเทศไทยก็คงจะไม่มีนะครับคงจะถูกประเทศอื่นยึดครองไปแล้ว อันนี้คือเรื่องจริง ก็นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ชีวิตของพวกเราทุกวันนี้นะครับแม้ว่าจะอายุมากแล้วหลายๆคนนะครับทหารพรานจู่โจมชคห้าหนึ่งสามค่ายปองชัยเนี่ย น้อยคนนะครับที่จะมีบ้านมีช่องมีที่อยู่ที่กินนะครับ ส่วนมากประมาณไม่ต่ำกว่าเกินห้าสิบนะครับที่ยากจน ไม่มีที่ ดินของตัวเองนะครับ ไม่มีที่ทำมาหากิน รับจ้าง ในวัยที่กำลังวัยที่แก่เฒ่านะครับต้องไปหารับจ้าง เก็บขยะขาย เพื่อประทังชีวิต นะครับบางทีหลายๆคนก็ไม่มีที่หลับที่นอนก็นอนข้างถนนไป นะครับ เหมือนอย่างที่เมื่อข่าวเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วนะครับที่กรุงเทพ ลงหนังสือพิมพ์ก็ลงนะครับ นอนตายใต้สะพานลอยแต่พอไปค้นตัวมีบัตรทหารผ่านศึกเป็นทหารพราน จากค่ายปักธงชัยของเราทพห้าหนึ่งสามชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยของเรา นะครับ เนื่องจากว่ายุคที่เราไปรบนั้นน่ะ มีเพื่อนเราจำนวนมากที่ไม่มีครอบครัวไม่มีลูกไม่มีเมีย นะครับ เพราะว่าคิดว่าถ้ามีลูกมีเมียเวลาเราไปรบน่ะ ถ้าเกิดเราตายขึ้นมา มันจะสร้างภาระให้กับลูกเมียอยู่ที่บ้านนะครับ ก็เลยพากันคุยกันว่าผมคนหนึ่งที่คุยกับเพื่อนๆว่า เราไปรบเราจะไม่เอาลูกเอาเมียเราจะไม่ยอมมีลูกมีเมียเพราะไม่รู้วันไหนเราจะตาย เพราะมันคือการไปรบ เมื่อก่อนไปรบจริงๆนะครับไปก็ส่งเข้าสนามรบเอาขึ้นไปภาคเหนือเอาลงไปภาคใต้เอาไปตะวันออก ก็คือลุยไปอย่างเดียวนะครับไปก็คือเข้ารบเข้ารบโจมตีกันถล่มกัน จนกว่าเราจะภารกิจสำเร็จจนกว่าเราจะยึดฐานที่มั่นจนกว่าเราจะผลักดันกองกำลังต่างชาติให้ออกไปจากแผ่นดินไทยได้เราจึงได้กลับมาบ้านครั้งหนึ่ง บางครั้งก็สามเดือนสี่เดือน เราจึงได้กลับมาครั้งหนึ่งกลับมาบ้านแต่ละครั้งออกจากสนามรบนี่ผมเผ้ายาวรุงรัง หนวดเครา ชาวบ้านเขาเห็นเนี่ยเขาจนเขากลัวเขาคิดว่าเป็นโจร นะครับ เพราะว่าเราอยู่แต่ในป่าอยู่แต่ในสนามรบไม่มีเวลาไม่มีเวลาที่จะมาสนใจกับร่างกาย นะครับเสื้อผ้าไม่สนใจเสื้อผ้าชุดเดียวเนี่ยออกรบได้ตลอดเสื้อผ้าเนี่ยเดินข้ามเขาเดินอะไรเนี่ย เหงื่อออกจนเป็นขี้เกลือ นะครับแห้งแล้วแห้งเหงื่อเหงื่อเนี่ยแห้ง ขี้เกลือขึ้นนะครับ ใส่ชุดเดียวๆนั่นแหละ อันนั้นคือชีวิตของพวกเราในอดีต รบเพื่อชาติทำเพื่อชาติ การอยู่การกินก็แสนลำบากในอดีตนะครับ กินอิ่มบ้างอดบ้าง ในสนามรบเราไม่ว่ากัน นะครับ เราก็คิดแต่ว่าเออ เมื่อเรารบจบเมื่อจบภารกิจเรากลับบ้านเราก็ค่อยหาซื้อของกินดีๆกินนะครับสมัยก่อนเงินเดือนก็เก้าร้อยบาทนะครับไม่มีบำเหน็จบำนาญไม่มีเบี้ยเลี้ยงไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละครับ เงินเดือนเก้าร้อยบาท รบทุกวันปะทะกันวันหนึ่งไม่รู้กี่ครั้งภารกิจของเราเป็นหน่วยรบเนื่องจากเราเป็นหน่วยรบ เราจึงเป็นแบบนั้นนะครับ แต่ เราก็พยายามไม่คิดอะไรมาก แต่เมื่อเรามาเห็นช่องว่างระหว่าง ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ที่เรารบกับเขาที่เขาจะมาเปลี่ยนแปลงการปกครองที่เขาจะมายึดประเทศไทยเนี่ย คอมมิวนิสต์ก็คือคนไทยนั่นแหละนะครับ พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้ประกาศยุบตัวลงนะครับ แต่ว่าเขาสลายตัวลงไปเพราะว่าเขาสู้ไม่ได้ ตอนแรกนะเขายึดได้ถึงสี่สิบกว่าจังหวัดแล้วเป็นพื้นที่สีแดงเขตป่าเขา พื้นที่ชนบทน่ะ เรียกว่าเข้าป่าเข้าดงไม่ได้เลยเต็มไปด้วยผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะครับ แต่เมื่อตั้งหน่วยของผมขึ้นมาตั้งหน่วยทหารพรานจู่โจมชคห้าหนึ่งสามเนี่ยขึ้นมาปราบผกคโดยตรงเลย มีสามสิบสองกองร้อย ลุยมาทั่วประเทศจนผกคหมดไป หมดจากผคก็มารบกับประเทศเพื่อนบ้าน อ้าวเขมรแดงบ้าง เวียดนามบ้าง ขึ้นเหนือกับขุนสาวาแดงลงใต้กับพวกโจรจีนคอมมิวนิสต์มาลายา อ่ากระบวนการโจรก่อการร้าย ก็ลุยกันมาจนหมดจนสงบเรียบร้อย แต่เมื่อเหตุการณ์สงบร่มเย็นแล้ว เหมือนพวกเราเหมือนกับ เป็นนักรบที่ถูกลืม เขาลืมเรื่องราวเก่าๆที่พวกเราทำมา บำเหน็จบำนาญไม่มี เมื่อไม่มีสนามรบแล้วก็กลับบ้าน ประกาศยุบพรรคเอ่อยุบ หน่วย ยุบหน่วยทหารพรานยุบกองกำลังทหารพรานจู่โจมชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยลง ทุกคนก็กลับบ้าน ไปทำมาหากินแล้วแต่ แล้วแต่วิถีของแต่ละคนนั่นเองนะครับ แต่ในขณะเดียวกันผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เขากลับดูแลอย่างดี มีเงินให้คนละ สองแสนสองหมื่นห้าพัน มีที่ดินให้กินมีที่ดินให้ทำกิน มีสวัสดิการอย่างอื่นอีกมากมาย อดีตผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่เคยรบกับพวกเราเขาได้เป็นถึงรัฐมนตรี สหายอ้วน เป็นถึงรักษาการนายกรัฐมนตรี แต่ทหารพรานจู่โจมชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัย เป็นได้แค่ นักรบ ที่ถูกลืม เป็นวีรบุรุษกองขยะ หาเก็บขยะเก็บขวด ขายประทังชีวิตไปวันๆอันนี้คือจำนวนมากเพื่อนของเรา ไม่มีมีรัฐบาลยุคไหนเลยที่จะคิดถึงพวกเรา ตอนนี้ก็อยู่ในช่วง จะมีการเลือกตั้งนะครับไม่รู้ว่ารัฐบาลที่มาใหม่ เขาจะคิดถึงพวกเราบ้างไหม นะครับ อันนี้คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็นำมาเล่าสู่ เอฟ ซี ฟังนะครับ แม้ว่าพวกเราทุกวันนี้นะครับ จะอายุมากกันแล้วแต่ว่าพวกเราความรักชาติก็ยังไม่เคยเปลี่ยนแปลง ยังไม่เคยเสื่อมคลายยังไม่เคยจืดจาง พวกเราทุกคนยังรักชาติยังหวงแหนแผ่นดิน ยังรักในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ นะครับ พวกเรายังพูดกันเสมอว่า เราจะพบกันอีกครั้ง เมื่อชาติต้องการ อันนี้พวกเราพูดกันเสมอ เรามีชมรมต่างๆ ผมก็เป็นประธานกลุ่มเผยแพร่วีรกรรมทหารพรานจู่โจมชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยนำวีรกรรม หน่วยของเรามาเปิดเผยให้คนรุ่นหลังได้รู้ได้ทราบนั่นเองนะครับ แต่ พวกเรา ไม่มีทุนไม่มีอะไรหรอกนะครับ ผมก็พยายามไปเผยแพร่วีรกรรมในที่กรุงเทพในงานรักชาติเฟสติวัล ที่อนุสรณ์สถานแห่งชาติพิพิธภัณฑ์ทหารปีหนึ่งเขาก็จัดกัน สามสี่ ครั้ง ผมก็ต้องหาเงินหาอะไรขอลูกบ้างไปทำป้ายไวนิลเพื่อที่จะทำบอร์ดวีรกรรม ไปบรรยายให้กับคนรุ่นหลังได้รับรู้รับทราบว่ากว่าประเทศไทยจะสงบเนี่ย พวกเราทำอะไรมาบ้างประเทศไทยผ่านอะไรมาบ้าง นะครับแต่ช่วงหลังๆผมไม่ได้ไปเพราะว่า มันไม่สะดวกไม่มีเงินไม่มีทองไม่มีเงินที่จะไปจัดบอร์ดไม่มีการค่าใช้จ่ายต่างๆ ก็เลยไม่ได้ไปนะครับ ก็นำมาเล่าสู่ เอฟ ซี ฟัง พวกเรายังรักชาติ ยังหวงแหนผืนแผ่นดิน ยัง รักในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เหมือนเดิม นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็ช่วยสะท้อนออกมาหน่อยนะครับช่วยสะท้อน ให้กับรัฐบาลให้กับหน่วยกองทัพเขาได้รู้ได้ทราบได้เห็นพวกเราบ้างนะครับ พวกเรา เป็นนักรบที่ถูกลืม กองทัพ ก็ลืมพวกเรา นะครับ งบประมาณของ องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกก็มีแค่น้อยนิด พวกเราก็ได้รับเศษนิดๆนะครับ ก็ขอฝากด้วยนะครับขอฝากด้วยเดี๋ยวพบกันใหม่ในพรุ่งนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังขอบคุณครับขอบคุณครับ